วันนี้ยายน้องเสนอเมนู ตำมะเขือพวง ใส่ ปลาทูนะคะยายน้องโขลกพริกขั่วหัวหอมกระเทียมเรียบร้อย ใส่มะเขือพวงกับปลาทูลงไป ใส่ผงนัวลงไปพร้อมนะคะ โขลกพร้อมกันไปเลย ตามชอบนะคะ ผงนัวของเรานั่นเอง มะเขือพวงดกนะคะ มะเขือพวงสวยมาก แต่ยายน้องก็ตำแค่พอกินค่ะไม่ตำเยอะเพราะกินคนเดียวยายน้องทำกับข้าวรสจัดยายจี๊ดกินด้วยไม่ได้พี่สาวยายน้องกินด้วยไม่ได้ รสไม่จัดก็ไม่อร่อย ต้องตำรสจัด น้ำพริก มะเขือพวง ใส่ปลาทู ยายน้องกินอร่อย มาหลายเดือนแล้วนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็คือยายน้องจะ ควบคุมการกินอาหารของตัวเองค่ะเพราะว่า ยายน้องเป็นความดันโลหิตสูง น้ำหนักเกินไม่ได้นะคะยายน้องต้อง save save ตัวเอง ยายน้องอ่าเป็นความดันโลหิตสูงถ้าน้ำหนักยายน้องเยอะแล้วยายน้องจะเวียนหัวนะคะเพื่อนๆเวียนหัวแล้วก็ตอนนี้ก็ จะเน้นน้ำพริกไข่ต้มเป็นหลักนะคะไข่ต้มผักต้มเป็นหลัก เดี๋ยวยายน้องเริ่มทำมาได้เป็นอาทิตย์แล้วค่ะแล้วก็เริ่มเห็นความแตกต่างของตัวเองแล้วนะคะ หน้าท้องยายน้องเริ่มยุบแล้วค่ะเพื่อนๆแล้วก็ซอฟเรื่องเครื่องปรุง ลดลงนะคะไม่กินรสจัดมาก แต่ก็ไม่ถึงกระจืดทีเดียวแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปยายน้องใส่น้ำปลาร้าแล้วยายน้องจะไม่ใส่น้ำน้ำปลานะคะ ยายน้องจะไม่กินเค็มมาก ก็ลดลดเรื่องกินลงหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำต้มลงไปนะคะอันนี้น้ำต้มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ อืม ก็โคน น้ำพริกมะเขือพวง จะเน้นน้ำพริกไข่ต้มเป็นหลักนะคะ ยายน้องจะทำสักเดือนหนึ่ง แต่อันนี้ยายน้องทำมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ จริงๆแล้วเมื่อก่อนยายน้องเคยทำนะคะ ยายน้องเคยทำแล้วก็ยายน้องได้ผลมาแล้วค่ะเมื่อก่อนนี้ สมัยก่อนยายน้องมีน้ำหนักถึงแปดสิบกิโลนะคะเพื่อน แล้วอยู่มาวันหนึ่งยายน้องก็มาดูแลตัวเอง น้ำหนัก ภายในสามเดือนน้ำหนักยายน้องหายไป สิบแปดกิโล แต่ตอนนี้ยายน้องก็ยังไม่ไม่เท่าถึงตอนนั้นหรอกค่ะ ก็จะพยายามเซฟตัวเอง เพราะเราอายุเยอะแล้วนี่ น้ำพริกมะเขือพวงของยายน้องนะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะใส่ปลาทู ใส่น้ำปลาร้า ใส่ผงนัวแค่นั้นนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวเราจะไปกินกันเลยนะคะเพื่อนๆ ปังๆนะคะทุกคน